เออเออ เขามีเค้กด้วยเหรอ เอายังไม่จบเหรอ Happy birthday นี่ไงเทียนก็ไม่ปักมา ขอบคุณมากครับผมขอบคุณวันเกิดนี่วาดใครครับเนี่ยวาดพี่ปะ เหมือนจังเลยอ่ะ น่ารักมากขอบคุณมากนะครับผมผมว่าทำด้วยใจใช่ไหม ขอบคุณครับผมฝากเก็บด้วยนะ ขอบคุณชาวหาดใหญ่ทุกคนนะครับที่วันนี้ก็ ร้องเพลง Happy Birthday ให้ด้วยน่ารักมากเลยนะก็เดี๋ยวจะ เอาเค้กปาใส่หน้าทุกคนเลย เราเล่นเดี๋ยวเอาไปกินนะ